เดี๋ยวพี่พัก เป๊ะให้ดูว่าติด ทิชชู่ไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะพี่พักจะมารีวิวลิปตัวดังใน TikTok ช่วงนี้นี่พี่พักเล่น TikTok บ่อยมาก เพราะว่าหลงผู้ชายแหละโอ้ติดผู้ชายเกาหลีมาก แล้วก็จะผ่านไปติดผู้ชายญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ กับลิปสุรีย์พรลิปลอกนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นลิปสติกเนื้อกลอสแบบลอกได้ เพิ่มสีสันให้กับริมฝีปาก ดูสวยเป็นธรรมชาติติดทนนาน แล้วก็มีวิตามิน A และ E มอยเจอไรเซอร์ช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื่นสุขภาพดีนะคะ วิธีใช้ก็คือเพียงทาทิ้งไว้จนแห้งสนิทแล้วลอกออกก็จะได้ริมฝีปากที่สวยงาม มีชีวิตชีวาสุขภาพดีนะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่จะใช้ลิปสีแดงนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเขาไม่มีชื่อสีลิปนะ แต่ว่าสีก็คือชัดเจนค่ะสีชมพูสีส้มและสีแดงนะคะโอ้ออกมานี่ตัวสีแดง เข้มมากนะคะ ถ้าดูข้างนอกนี่คือสีดำเลยนะอ้อแล้วก็ พี่พักเนี่ยได้เก็บตัวอย่างของสีส้มและสีชมพูเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่ง สัมผัสได้ว่าถ้าคุณทาลิปมันระหว่างที่เราลงสกินแคร์หรือว่าอะไรเงี้ยระหว่างแต่งหน้าเนี่ย ให้เมมลิปมันออกนิดนึงนะ ให้เขามีแค่ความแบบความบำรุงปากอยู่นิดนึง แล้วก็ความมันของลิปก็ให้ออกไปนิดนึง ลิปตัวนี้จะติดปากมากกว่าค่ะ โอ้โห มาเป็นสีแวมไพร์เลยนะคะทากัน พี่พักดูในคลิปอะเขาบอกว่าให้ทาเข้มๆ2 รอบเลยก็ได้นะ อันนี้คือรอบแรกค่ะ ถ้า สมมุติว่าสีออกมาประมาณนี้เลยคงจะต้องเที่ยวกลางคืนอย่างเดียวนะ แต่อยากมั่นใจว่าออกมาแล้วสีจะจางลง เดี๋ยวพี่พักขอทาอีกรอบค่ะให้สีแน่นๆ ระหว่างที่ทาเนี่ยก็อย่าอ้อยอิ่งติงนองหน่อยนะ ถ้าเราจะทาทับเนี่ยพี่พักแนะนำว่าอย่าอ้อยอิ่ง ไม่ใช่หรอพอลิปเริ่มแห้งแล้วทาทับอีกทีอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรนะคะ ก็ ทีนี้ก็ รอแป๊บหนึ่งรอให้เขา แห้งแป๊บหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าให้รอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ลอกนะ ตามวิธีนะ ข้อที่1เขาบอกว่าเคลียร์ริมฝีปากด้วยลิปบาล์มทาหนาๆเลยนะ เพื่อให้ปากเราชุ่มชื้นและถือเป็นการเอาสิ่งสกปรกเล็กๆที่เกาะอยู่ออกไปด้วย จากนั้นจึงเช็ดออก สันนิษฐานของพี่พัก <laughs> เอ้ย ฉันได้กินอะไรอ่ะ สันนิษฐานของพี่ภัคเนี่ย น่าจะเป็นจริงนะคะไม่เป็นไรแล้วพูดไปก็อย่ามองฟันนะเพราะว่าเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวก็มาอีกนะ ขั้นที่2นะคะหลังจากเช็ดออกแล้วทาลิปบางบางๆอีกสักครั้งแล้วซับออกขั้นตอนนี้สำคัญเพราะถ้าเพื่อนๆทาหนาไปอาจจะทำให้สีลิปไม่ติดหรือติดไม่ทนนี่อันที่1กับที่2ก็คือกันนะก็คือ ขั้นตอนที่1ที่2ก็รวมกันมาเลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่3ใช้แปรงจุ่มลิปลอกโดยไม่ต้องปาดออกแล้วบรรจงทาตามรูปอย่างช้าๆทาประมาณ 2-3 รอบนะทาหนาๆก็จะลอกออกง่ายและสียิ่งชัดมากยิ่งขึ้น ข้อสันนิษฐานของเราผ่านมา3ข้อแล้วนะคะข้อที่4ก็รอจนลิปแห้งสนิทเมื่อมั่นใจแล้วเม้มปากแน่นๆและค่อยๆคลายออกจากนั้นลอกลิปที่เหลือออกมาทีนี้เนี่ยก็เหลือแค่เรารอให้ลิปแห้งนะคะแล้วเราก็เม้มแล้วเราก็เอาออกมาเดี๋ยวรอแป๊บนึง อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ2นาทีแล้วนะคะก็ ปากยังไม่แห้งเท่าไหร่แต่ดูที่ฟันแล้วเนี่ย เหมือนคนโดนตบเลือดกบปากเหมือนกันนะสีนี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็รอไปพร้อมๆกันเลยนะคะด้วยอาจจะพี่ภัคพูดด้วยแหละเนาะตอนนี้ลิปมันดูแบบยุ่ยๆออกมาหน่อยแล้วนะคะอาจจะพี่ภัคพูดไม่หยุดนะพูดไม่หยุดก็คือริมฝีปากของเราก็ยุ่ยๆยี่ๆไปไม่หยุดนะคะเดี๋ยวแตะๆกันนี่เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ย แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วเขาบอกให้เม้มปากแน่นๆอ่ะ นี่เรื่องลอกแล้วนะคะ เฮ้ย เอ้ย ข้างบนยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่แต่ข้างล่างนี่สีออกมาแล้วนะอันนี้นะคะพี่แพรก็เคลียร์ริมฝีปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาแบบตัวลอกอะไรออกไปหมดแล้วนะคะเฮ้ย สีนี้จะบอกว่า ในบรรดาทั้งหมด3สีเนี่ยนะ สีแดงดีสุดทาออกมาแล้วปากดูสุขภาพดีดูไม่ป่วยดูไม่ซีดสุดนะคะส่วนสีส้มเนี่ย ต้องคนขาวมากๆแล้วอาจจะทาหนามากๆถึงจะออกสีนะคะและสีชมพูก็คือแบบคนขาวมากๆถ้าคนที่มีผิวสองสีนะคะพี่ภัคคิดว่าใช้สีแดงน่าจะเหมาะคือสีแดงเนี่ยพี่ภัคว่าเข้าได้กับคนผิวขาวผิวสองสีผิวคล้ำเลยนะคะเพราะว่าสีออกมาค่อนข้างสวยสวยเหมือนลูกเชอรี่กำๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ภัค เป๊ะให้ดูว่าติด ทิชชู่ไหม นี่นะคะ ไม่ติดทิชชู่เลย อาจจะมีข้างในถ้าทักมันอย่างเงี้ยอาจจะมีสีของข้างในอ่ะติดอยู่ออกมาบ้างนะคะแต่ว่าถ้าข้างนอกอย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีสีติดกับทิชชู่เลยนะคะก็เหมาะมากกับช่วงนี้นะเพราะว่าเวลาใส่แมสเนี่ย เกลียดมากเลยแบบลิปติดแมสแล้วยิ่งแมสข้างในมันสีขาวมันจะเห็นชัดมากมันดูไม่งามนะเวลาเราถอดออกมานะเฮ้ยลิปอย่างนี้ก็เหมาะดีนะแล้วก็สวยนะพี่ภัคว่าสวยนะแต่ที่มือเนี่ย ปล่อยไว้แห้งนานเกินไปเดี๋ยวค่อยๆเกลี่ยนี่เนี่ยให้ดูความชัดเจนเนี่ยที่มือก็ลอกออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ ก็คือสีติดมากค่ะ สวยสวยนะคะสำหรับพี่ภัคให้เลยว่าสวยแล้วเดี๋ยวเรามาดูระหว่างวันกันค่ะว่าเจ้าลิปลอกตัวนี้เนี่ยจะอยู่กับเราได้ถึงเย็นย่ำค่ำเลยหรือเปล่านะคะแล้วก็พี่ภัครู้สึกยังไงให้กี่คะแนนเดี๋ยวคืนนี้เรามาสรุปกันค่ะ
อันนี้นะคะก็คือลิปนะคะ ที่ติดอยู่ที่ปากตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นละพี่ภัคทาลิปมาประมาณ4 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ดูว่าสีลิปก็ยังติดอยู่นะ แล้วก็ ที่ขอบปากมีอาจเป็นคราบนิดนึง จะบอกว่าลิปตัวนี้กลางคืนน่ะควร ล้างเครื่องสำอาง แล้วก็ก่อนนอนก็ลงลิปบาล์มบำรุงอีกทีนะคะ เพราะว่า พี่ภัครู้สึกว่าเหมือนแบบ ปากจะแห้งๆหน่อยใช้เสร็จแล้วปากจะแห้งๆนิดนึง แต่ว่าสีก็ติดดีอยู่กันนะ เนี่ยขอบปากอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกลางคืนกัน
ตอนนี้นะคะก็4 ทุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าลิปยังอยู่ติดปากเราเยอะไหมถ้าโดยส่วนตัวที่พี่ภัคเห็นเนี่ยก็คือลิปหลุดออกไปหมดแล้วแหละอาจจะมีอยู่แค่ที่ขอบปากนิดนึง ซึ่งลิปตัวนี้เนี่ยไม่ติดแมสเลยนะคะ พี่ภัคต้องขออภัยที่พี่ภัคไม่ได้เอาแมสที่ใช้แล้ววันนี้มาให้ดูแต่บอกเลยว่าไม่มี สีลิปติดแมสเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเดี๋ยวพี่ภัคจะลองเอาทิชชู่เนี่ยเช็ดขอบปากให้ดูว่า มีอยู่ไหมนะให้ดูว่าเช็ดเจอไหมนะคะ นี่ ก็ยังไงเดี๋ยวนี้เช็ดแรงมากนะแรงแบบเจ็บปากเลยนะคะ ก็ มีอยู่ก็คือแค่ขอบขอบเองแล้วก็ตรงกลางเนี่ย ไปหมดแล้วแล้วก็ช่วงบริเวณตรงเนี้ยตรงปากเราด้านในที่แบบ โดนน้ำลายตลอดเวลาโดนลิ้นตลอดเวลาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ลิปหลุดง่ายที่สุดหลุดไปเร็วที่สุดนะคะแต่ว่าเขามีข้อเสียอะไรไหมเท่าที่พี่ภัคใช้มา3 4 3 วันมาเนี่ยพี่ภัคแอบรู้สึกว่าปากพี่ภัคบริเวณขอบๆเนี่ยแอบแห้งๆนิดนึงนะคะ ก็เวลาใช้ตัวนี้เสร็จเนี่ยกลางคืนก่อนนอนก็ลิปบำรุงริมฝีปากอีกทีนะคะให้ปากเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาและตัวนี้อาจจะแอบเสียเวลานิดนึงนะเวลาทาเพราะว่าเราจะต้องทา ถ้าอยากให้ได้ผลดีก็คือทา2ทบแล้วก็รออีกเพราะฉะนั้นในการทาลิปตัวนี้ใช้เวลาแน่ๆ5 นาทีถ้าให้พี่ภัคให้คะแนนพี่ภัคจะให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมาเล่นได้นะคะ เรา search คำว่าลิปลอกสุรีย์พรสุรีย์พรลิปลอกก็ได้อาจจะ search ที่ Shopee ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าถ่าย TikTok เล่น TikTok เนี่ยเจอแน่นอนนะคะลองเข้ามากดสั่งซื้อนะคะแล้วเรามาคุยกันนะว่าชอบเหมือนกันไหม รู้สึกเหมือนกันไหมนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ